พัทยาที่นี่ไม่ได้มีแค่สนามชกมวย แต่ยังมีเวทีสำหรับความคิดสร้างสรรค์อีกด้วยนะครับ และตอนนี้ก็มาถึงคิวของ Content Creator ที่ชกมวยได้นิดหน่อยครับ กับ The Way of Muay Thai รอยทางเมืองไทยเส้นทางสายฮีโร่วันนี้เนี่ยผมจะได้ไปคุยกับนักชกคนหนึ่งที่มีอาวุธลับเนี่ยหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการชกมวยหรือว่าการทำคอนเทนต์นั่นก็คือ สินสมุทรกลิ่นมีไปไปคุยกับเขาดีกว่า อาจารย์ศิลป์สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีเฮ้ยพี่อองตวนมาได้ไงเนี่ย
โอ้ย สวัสดีครับอาจารย์นะครับเห็นนั่งเป็นอาจารย์เลยผมมาค่าย
เฮ้ย โอ้โห
Venum มวยไทยเนี่ยคนหนึ่งที่ไม่คุยด้วยไม่ได้ก็คือสินสมุทร
เอานั่นดิ
เออ
คุยได้ไงมาถึงนี่แล้วเจ้าถิ่น
ใช่ไหม เออเจ้าถิ่น
พาไปดูทัวร์เที่ยวโอ้ย
ทัวร์เอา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 ทัวร์ค่ายก่อนนะ
อ่าโอเคได้
เพราะว่าไอ้ทัวร์องค์ทัวร์อื่นนี้
เออตีหนึ่งตีสองค่อยไปนะ
เดี๋ยว อ่าค่อยว่ากันนะโอเคอย่างเงี้ยเอาทัวร์ค่ายก่อนทัวร์ค่ายก่อนอันนี้ถามก่อนตารางซ้อมเป็นยังไง
เออเอาทัวร์ค่ายก่อนไป หกวันหกวัน
อ่าหกวันต่อสัปดาห์
ตอนเช้านี่จะซ้อมหมดเลยตอนเย็นนี่ก็จะมีวันพฤหัสที่ตอนเย็นไม่ซ้อม
อ่าฮะ
เบาๆไป
อ๋อเรียกว่าอันนี้คือวางตารางตัวเองใช่ป่ะหรือว่าดูตารางกับเมดี้ที่ว่า
คือมัน ใช่ครับผม คุยกับตารางกับมีดี้แล้วก็โค้ชฝรั่งเราจะมีโค้ชสำหรับฟิตเนสเลยตอนเช้าๆเราจะเป็นวันเว้นวันจันทร์
อ่าฮะ
พุธศุกร์อะไรแบบนี้ก็จะวางสลับกันไป่
อาอันไหนที่สินสมุทรชอบมากที่สุดในการซ้อมอ่ะของเราเนี่ยชอบอะไร
ก็ ส่วนมากผมจะชอบเล่นเชิงสนุกดีแต่ไม่อยากไปเล่นกับฝรั่งตัวใหญ่ๆนะ
อ่าฮะอ่าฮะ ทำไมอ่ะ
โอ้ยฝรั่งรัสเซียมันโหดที่เนี่ย
เจ็บใช่ไหม
โอ้มันต่อยกันหน้าแตกหมดทุกอาทิตย์เตะกันยับลอกกันเละ
คุย
คือว่ามันอยากลองของบางครั้งฝรั่งมาก็อยากลองของนิดนึงเฮ้ย
อ่า เออ
มันเก่งจริงก็เปล่าวะ
แล้วเป็นไงเราจัดให้ไหม
พอสักอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มหวานเริ่มเป็นกระท้อนเริ่มช้ำเริ่มช้ำแล้วก็จะดีอะไรแบบนี้
อ่าฮะ อ่า อ่าคือต้องนวดไปเรื่อยๆก่อนนวดไปก่อน
เออต้องนวดไปเรื่อย
ผมบอกเลยทุกคน เดี๋ยวได้เทคนิคพิเศษจากพี่สินสมุทรด้วยนะเดี๋ยววันนี้จะ
อืม
สอนนะเทคนิคอะไร
สุดยอดเดี๋ยวสอนให้เทคนิค
ใช่ไหม
ใช่ครับมีเยอะแยะไปหมด
เอาดูซิว่าที่ที่ว่าไอ้นวดพวกฝรั่งที่ห้าวเนี่ยคืออะไรจะสอนผมหน่อย
เออ จ้าเดี๋ยวสอนให้นิดเดียวพอนิดเดียวเดี๋ยวความลับเดี๋ยวฝรั่งมันชอบมาดูกัน
อันนิดเดียวนะนิดเดียว เออโอเคเดี๋ยวไปกันไป อยากได้วิชาจากพี่สินสมุทรหน่อยว่าเอาสักท่าสัก step ที่รู้สึกว่าอันนี้คือทางถนัดของเราให้คนดูเขาได้เรียนรู้ไปด้วย
ได้แล้วก็
เป็นอะไรดีฮะ
ก็เป็นหมัดดีกว่าง่ายๆวันนี้ก็สมมติพี่อังตวนแย็บมาเราก็จะเวิร์บแล้วเราก็จะต่อย
ฮึบ โอ
โอเค้
สมมุติว่าเย็บขึ้นมาฮึบ
เราก็จะเพิ่ม หรือว่าอัปคัตก็ได้
โอ้มันมองไม่เห็นด้วยนะอันนี้ผมบอกเลยว่ามันจะเป็นจุดที่เป็นแบบจุดบอดเพราะในขณะที่เราต่อยตรงนี้เอาจริงๆแทบจะมองไม่เห็นเลยนะว่าหมัดเขาอยู่ตรงไหน
ใช่บางถ้าบางคนเขาก้มหน้าเขาเก็บคางดีเราก็อัปคัต
ครับ อ่าเพราะว่าสมมุติว่าผมมีลูกแก้รู้ว่าเฮ้ยจะต่อยเฮ้ยผมอะ
ใช่ครับ เราก็อัปคัตแทนครับ
อ่า
ประมาณนี้
อยากให้ให้สอนวิธีการโยกเมื่อกี้ว่าทำยังไงอะ
ก็มันก็ต้องไปก้าวขาขวาไปด้านข้างนิดนึงแล้วก็แล้วก็ใช่แล้วก็ใช้ไหล่นิดนึงด้วยแล้วก็ใช้ไหล่นิดนึง
อ่าก็จะมีการ step ไปด้วย step โยก
แล้วก็ลองใช่ครับ
อ่าแล้วแปลว่าใน step ที่พอเราโยกเสร็จแล้วมันเป็นการ transfer น้ำหนักปะเอามีน้ำหนักใช่ไหม
ใช่ครับผมแล้วมันจะแรงกว่าเดิมอีกพอเรากลับไปอย่างนี้มันจะแรง
ใช่ปะ อ๋อความหมายคือว่าแทนที่จะเป็นแค่แบบยืนตรงนี้แล้วต่อยธรรมดาแต่อันนี้พอมันถูกโยกมาจากข้างหลังจะแรงแรงขึ้นอีก
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผม
อันนี้หมัด signature วะผมเห็นว่าลูกน็อกเอาท์เนี่ย
ก็ไม่ได้ signature นะ
ลูกนี้นะ
<laughs>
ไอหมัดขวา
ก็มั่วๆไปครับเวียงไปพอตอนต่อยมันไม่ดึงดึงบ้างมั่วบ้าง
over over ต้องบอกว่าสินสมุทรเนี่ยตั้งแต่เข้าวันเนี่ยคือดังมากเพราะว่าเป็นคนที่อาวุธเนี่ยหนักแรงมากไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นมาตั้งแต่แรกที่ชกมวยไหม
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับแล้วก็มันเป็นโชคชะตาด้วยแล้วก็ มันก็ต่อยแล้วมันก็ชนะเอง
แต่พอมาต่อยวันเนี่ยจริงๆก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนี่ยเร็วมากแป๊บเดียวชื่อของสินสมุทรเนี่ยโอ้โหคนไทยทุกคนเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักเลยอืม
อันนี้จริงผมแค่อยากไปต่อยแค่ครั้งเดียวผมไม่ได้อยากเป็นแชมป์หรอกพอมันไปทำได้แล้วเว้ยเหมือนคนเรามันโลภมันก็อยากไปเรื่อยๆเรามีล้านหนึ่งเราก็อยากมีสองล้านสามล้านอะไรแบบนั้น
ไม่เรียกว่ามีกำลังใจอย่าใช้คำว่าโลภ
ใช่แบบ <laughs> ก็ประมาณนั้นกว่าอะไรแบบนั้นอ่ะ
<laughs> เออ แต่พอเราไปแล้ววินาทีที่เราชนะอยากรู้ว่าความรู้สึกมันเป็นแบบไหนอ่ะ
ผมก็ดีใจพูดไม่ออกก็ดีใจดีใจทำได้แล้วอะไรนะน้ำตามันก็จะเหมือนจะไหลนะแล้วก็มันไม่ได้ง่ายมันต้องซ้อมกว่าจะได้ต่อยกว่าแต่ละครั้งเช็คหลายอย่างมันต้องผ่านอุปสรรคมากมาย
ใช่ไหม อยากถามอะไอชื่อคำว่า The Aquaman ที่คนเขาจำเราเนี่ยมันมาจากไหน
ก็ทางวันเขาให้ ให้ฉายามาแล้วก็ตามๆเขาไปอะไรแบบนี้นะ
เออ คือมันก็ได้หมดจริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าลุคสไตล์หรือปะ
ได้หมด ใช่อาจจะเป็นตอนนั้นผมปล่อยผมยาวมากเลยเขาก็เลยจำกันในช่วงนี้ใช่ครับผม
อ่าใช่ ใช่ไหม จริงๆสินสมุทรเนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่คนในประเทศหรือในโลกที่หันมาทำคอนเทนต์แบบเต็มที่เลยอยากรู้จุดเริ่มต้นเมื่อ
อืม ตอนแรกทำ TikTok เฉยๆแล้วก็ทำ TikTok ทำเอ่อ Facebook หรือว่าอะไรเฉยๆแบบนี้ตอนแรกผมไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่พอมันมีรายได้เฮ้ยแม่งดีว่ะ
อืม พอเริ่มมีเงินแล้วไม่ไร้สาระ
เออพอพอแม่งเออพอแม่งได้เงินไอ้ เอาเลย
แต่ทีเนี้ยคือเหมือนที่สินสมุทรบอกตอนแรกแหละอาจจะอยู่แค่แพลตฟอร์มเดียวแต่พอขยายมาทำออนไลน์เนี่ยตอนนี้ก็มีทีมงานแล้วถูกป่ะไม่ใช่คนเดียวแล้ว
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ในการวาง branding วางภาพลักษณ์วางมุมเนี่ยเรามีคิดไหม
ผมผมไม่คิดเลยแล้วแต่คนจะคิดเลยเราผมไม่ได้วางเลยแล้วแต่ใครจะคิดว่าเราเป็นมุมยังไง
แต่ว่ายังเป็นคนที่ขยันหากิมมิคอย่างเช่นแก๊งสุกี้คุณเป็นคนคิดถูกไหม
อืม วันนี้เราอยู่ที่บาร์รัสเซียแล้วนะครับทุกคนเอ้ามารวมพลังกันหน่อย รวมพลังกันหน่อยหนึ่งสองสามสุกี้มารวมส่วนมากมันจะเป็นไอ้พวกคอมเมนต์มาคนที่คอมเมนต์คือคนที่ให้ไอเดียผมนะ
อ๋อ จริงเหรอ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวต่อยเสร็จไปกินซุกี้กันเฮ้ยผมว่าเอ๊ะมันมันอะไรวะซุกี้ตอนแรกเราก็ไม่รู้เราก็หยิบกล้องเข้ามาเฮ้ยเดี๋ยวต่อยเสร็จเรารวมพลังกันกับพวกเออมันก็มันก็ดังเองผมก็ไม่รู้เหมือนกันแค่พูดแค่นี้มันก็ไปเองอะ
อ่า อืม ก็เรียกว่าจับจุดถูกก็ตอนนี้ก็เป็นแบบเป็นรูปเป็นร่างเลยจริงจังทุกสัปดาห์จะมีคลิปลงถูกไหม
ใช่ครับ
อยากถามว่าในมุมที่เราทำคอนเทนต์เนี่ยจริงๆเราเองก็เป็นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเผยแพร่มวยไทยด้วยถูกไหม
ใช่เพราะบางคนเขาติดตามชีวิตนักมวยอะไรแบบนี้เว้ยเขาเห็นเบื้องหลังของนักมวยอะไรแบบนี้
เอาตอนว่าสินสมุทรน่าจะได้เห็นแล้วว่าต่างชาติที่มาพัทยาเนี่ยเพราะมวยไทยเนี่ยเยอะแค่ไหน
โอ้โหเยอะมาก
ใช่ไหม
ใช่ครับเขาบางครั้งเขาบินมาตรงมาเรียนมวยด้วยอะไรแบบนี้แต่เขาก็ชอบอาหารการกินการเที่ยวด้วยอะไรแบบนี้ด้วยสุดยอด
ครับ อืมเอาจุดที่เที่ยวสักที่หนึ่งที่เป็นแบบที่เด็ดสำหรับสินสมุทร
ผมว่าทุกคนต้องไปเกาะล้านด้วยนะมันน้ำมันใสแล้วก็ที่เที่ยวดีอาหารไม่แพงด้วยแล้วก็ใช่ครับ
ครับ ใช่ไหม เอาอย่างนี้คืออองตวนเนี่ย ไม่เป็นคนไม่ค่อยทำ vlog อยากให้สินสมุทรเนี่ยสอนผมหน่อยพาผมไปทำ
อืม
vlog หน่อยว่า vlog เนี่ยมันทำแบบไหนผมทำไม่เป็นเลย
เอ้ย โอเคเดี๋ยวจัดไปเดี๋ยวเราไป
เออ
ที่รับผม
อันนี้ <laughs> ที่ลับน่ากลัวมาก อ๋อนี่ไงตกปลาเต็มเลย
ถ้าถ้าเรือมานะใช่
อ๋อเขามีจุดแบตเหรอเอาแล้วปลาอะไรอ่ะ
เอาเยอะ
เออว่ะเฟี้ยวว่ะ
ได้หรือเปล่าพี่วันนี้
ไม่ได้เลย
ไม่ได้หรอ แต่อย่างน้อยก็ยังได้ตกเนาะได้บรรยากาศได้อะไร
เช้าจนเย็น
เช้าเย็นไม่ได้เลย
ไม่มี
ก็ตัวลมมันแรงเกินไปหรือเปล่าวันนี้
มันกินแต่เหยื่อปลอม
เหรอ ไม่แปลว่าคนอื่นก็ได้
เพื่อนได้
เพื่อนได้หรอ
วันนี้ตีเหยื่อปลอมเราตกแบบหน้าดินไง
ใหญ่ป่ะ อ๋อ
เอาอย่างนี้สำหรับคนที่ไม่รู้ครับนี่คือมุมหากินของสินสมุทร
ใช่เลยนี่หาดยินยอมพี่
หาดยิน
ยินยินยอม
ยินยอมแปลว่ายอมทุกอย่าง
พาใช่พาทรงพาสาวพาแฟนมายินยอมแน่นอนที่นี่
เฮ้ยอันนี้
ผมชอบผมชอบ
อันนี้คืออันนี้คือที่ลับของคุณ
ที่รับของผมเลย
<laughs> ทำไมถึงเลือกผมมาพามาที่นี่ฮะเป็นที่เราชอบอยู่แล้วหรือเปล่า
ว้า ใช่ที่ผมชอบมากเพราะชื่อมันชื่อมัน
มันทรงพลังนะ
ใช่มันทรงพลังล้อเล่นครับตัวเอามาตกปลาผมชอบตกปลาที่นี่
มันทรง อ๋อ
ปลาที่นี่มันชอบกินไงนี่คนตกปลาเนี่ย
เนี่ยคนตกปลาใช่ไหม
นั่งมาประมาณสามวันแล้วยังไม่ได้เลยทุกคน
เกือบดีแล้ว
เกือบ
บอกว่าเขามาอาทิตย์ที่แล้วคนนี้ก็ก็อยู่ฮะกลับมาวันนี้ก็ยังอยู่เนาะป่าก็ยังไม่ได้ฮะนี่จริงๆอ่ะในการทำคอนเทนต์มันสำคัญไหม
ใช่ โอ้โห
location แบบวิวดีๆอะไรอย่างนี้ด้วยปะหรือว่าแล้วแต่
มันก็มันก็เกี่ยวมันก็แล้วแต่
ใช่ไหม
ใช่บางครั้งคอนเทนต์ไม่ดีมันก็ไม่มีคนดูเหมือนกัน
อันนี้ก็จริง
ใช่ วิวไม่เกี่ยว
อันนี้ก็จริง
วิวช่วยไม่ได้
อันนี้ก็จริงครับ ปัจจุบันนี้คนที่รู้จักสินสมุทรเนี่ยเขารู้จักในฐานะยูทูบเบอร์หรือว่าในฐานะของนักมวยมากกว่า
ตอนแรกเขามาจากมวยนะพอมวยปุ๊บมาแล้วก็ตามมาโซเชียลมันก็ตามไปเรื่อยเลยคราวนี้มันก็ตามไปพอเรามีโซเชียลมันทำให้เราดีบางครั้งมวยมันต่อยปีละไม่กี่ครั้งใช่ป่ะแต่ถ้าเราทำออนไลน์หรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะเห็นเราตลอดแล้วเราจะมีเขาจะมีแบบ
อืม ใช่ไหม อืม มีคอนเทนต์ให้แฟนคลับได้ดู
เออมีคอนเทนต์ให้คนได้ดูเฮ้ยคนนี่เราไม่ได้หายไปเลยบางคนเก่งกว่าผมมีเยอะแยะนะแต่เขาไม่ได้ทำคอนเทนต์ไง
อืม หายไป
ใช่แล้วก็คนก็จะลืมเขา
ปัจจุบันนี้พอมีทั้งสองอาชีพทั้งมวยและยูทูบเบอร์อยากรู้เป้าหมายในแต่ละอย่างเนี่ยคือแบบไหนนะตอนนี้สำหรับสินสมุทร
อันที่จริงผมไม่รู้เลยว่ามันในในอนาคตมันจะเป็นยังไงแต่ผมทำแค่วันต่อวันแค่นั้นเองแค่แบบเราคิดโอ้ยแม่งก็ลำบากแล้วแม่งไปคิดซะไกลเลยเราก็จะไป เอาแค่นี้แหละ
ถ้าสมมติว่าสินสมุทรจะแนะนำน้องๆที่กำลังชกมวยอยู่แล้วอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงมากเนี่ยแล้วอยากหันมาทำคอนเทนต์เนี่ยอยากแนะนำว่ายังไง
ก็ทำไปเลยไม่ต้องเขินไม่ต้องอายก็ลุยไปเลยตอนแรกพี่ก็เอิดเขินอายๆเนี่ยแหละแต่ทำไปด้วยควบคู่กันเดี๋ยวนี้ เขาชอบดูที่ตัวตนเราด้วยเขาดูที่กระแสคุณมีผู้ติดตามหรือเปล่าคุณดูในโซเชียลหรือเปล่าเขาเขาชอบดูคนที่มีติดตามเยอะๆเขาอยากให้ต่อยมากกว่าอีกนะ
อืม อืม
ไม่ใช่โอ้โหถึงคุณจะแพ้แต่คุณมีผู้ติดตามของคุณอ่ะแล้วคุณก็คน support คุณอะไรแบบนี้
ก็รู้ว่ายังไงคนก็ต้องเปิดดูเราอะจะแพ้หรือชนะเขาก็ support
ใช่ยังไงคุณจะแพ้หรือชนะเขาก็จะเปิดดูคุณอย่างนั้นแหละ
อืมในแก๊งเนี่ยจริงๆมันทำให้มันง่ายกว่าไหมในการทำคอนเทนต์ว่าเราไม่ได้เดินคนเดียวแต่เราก็มีเพื่อนๆพี่น้องที่แบบโหทุกคนช่วย support กัน
อันนี้สำคัญที่สุดถ้าเราไปด้วยทีมผมคิดว่าเราจะไปได้ไกลกว่ากันนะ
ใช่ไหม
มันเหมือนมีคำฝรั่งเขาพูดอะถ้าไปคนเดียวอาจจะไปได้เร็ว
ถ้าเดินคนเดียวเดินได้เร็วแต่ถ้าเดินด้วยกันเดินได้ไกลกว่าใช่ป่ะ
ใช่
สินสมุทรคือตัวอย่างของนักมวยในยุคใหม่ที่สร้างสรรค์โอกาสให้กับตัวเองนี่แหละฮะคือมิติที่น่าสนใจของมวยไทยที่ไม่ได้ให้แค่ความสำเร็จบนสังเวียนแต่ยังให้เวทีชีวิตที่กว้างกว่าเดิมอีกด้วยครับและพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับ The Way of Muay Thai รอยทางเมืองไทยเส้นทางสายฮีโร่สวัสดีครับ